ตอนที่ 16 ภพนาคาในยุคปัจจุบัน: การตีความใหม่และสัญลักษณ์แห่งศรัทธา เมื่อโลกหมุนเร็วขึ้น ตำนานก็ไม่มีวันตาย พญานาคก้าวข้ามจากความมืดมิดแห่งบาดาล ขึ้นสู่แสงสปอตไลท์ของศรัทธาสมัยใหม่ ผู้พิทักษ์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ เรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดาร สวัสดีครับ กลับมาสู่การผจญภัยในช่วงสุดท้ายของซีรีส์กำเนิดพญานาคในช่องเรื่องเล่าจากใจผจญภัยในพงศาวดาร 15 ตอนที่ผ่านมาเราได้เจาะลึกถึงทุกมิติของพญานาค ตั้งแต่ปฐมกาลอันวุ่นวาย การต่อสู้กับครุฑ การเป็นผู้พิทักษ์ศาสนา จนถึงการพิพากษาโลกด้วยภัยพิบัติ ในวันนี้เราจะกระโดดข้ามกาลเวลามาสู่ยุคปัจจุบัน ยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ความเชื่อและศรัทธาในพญานาคกลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคย คำถามคือ ในยุคสมัยที่ทุกสิ่งต้องถูกพิสูจน์ด้วยเหตุผล ทำไมพญานาคซึ่งเป็นสัตว์ในจินตนาการ จึงยังคงมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อวัฒนธรรม สังคม และเศรษฐกิจของประเทศไทยและภูมิภาคนี้ เราจะมาสำรวจถึงการตีความใหม่ของตำนานพญานาคในปัจจุบัน การที่พญานาคถูกยกให้เป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง เป็นแรงบันดาลใจทางศิลปะ และเป็นจุดศูนย์รวมของการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา การเดินทางครั้งนี้จะเผยให้เห็นว่า พญานาคได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่มองเห็นได้ของการเชื่อในสิ่งที่ดีงาม และพลังแห่งสายน้ำได้อย่างไร ไปติดตามการปรากฏตัวครั้งใหม่ของผู้พิทักษ์บาดาลกันครับ ในอดีต พญานาคถูกเคารพในฐานะเจ้าแห่งน้ำ ผู้ดูแลความอุดมสมบูรณ์ และผู้พิทักษ์พระธรรม แต่ในยุคปัจจุบัน บทบาทของพวกเขาได้ถูกตีความใหม่ให้เข้ากับยุคแห่งเศรษฐกิจ และการแสวงหาความมั่นคงทางการเงิน พญานาคถูกยกย่องให้เป็นเทพแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง โดยเฉพาะพระยาศรีสุทโธนาคราช และพระยาศรีสัตตนาคราช ผู้ปกครองลุ่มน้ำโขง ซึ่งตีความมาจากเรื่องราวในอดีต ที่นาคราชมีนาคามณี และถวายทองคำเพื่อค้ำจุนพระศาสนา ผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบัน เสียงสัมภาษณ์ เสียงตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวัง เราเชื่อว่าท่านพญานาคคือธนาคารใต้บาดาล ท่านมีทรัพย์สมบัติมากมาย ถ้าเราตั้งใจทำความดี ไม่ทุศีล และขอพรจากท่าน ท่านก็จะประทานโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์มาให้ ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่รวมถึงความก้าวหน้าในชีวิตด้วย การตีความนี้สะท้อนถึงความต้องการของมนุษย์ยุคใหม่ ที่ต้องการความมั่นใจ และที่พึ่งทางใจในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การบูชาพญานาคจึงไม่ใช่แค่การขอพรอย่างเดียว แต่เป็นการประกาศสัจจะว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม เพื่อให้สมควรแก่การได้รับพรจากผู้พิทักษ์ เป็นการนำเอากฎมหาธรรมแห่งบาดาลมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อิทธิพลของพญานาคในยุคปัจจุบัน ปรากฏชัดเจนที่สุดในด้านศิลปะและสถาปัตยกรรม ไม่ว่าจะเป็นในวัดที่เพิ่งสร้างใหม่ หรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ องค์พญานาคถูกสร้างให้มีความยิ่งใหญ่ และวิจิตรการตายิ่งกว่าในอดีต องค์พญานาคสมัยใหม่ไม่ได้มีแค่7เศียรเท่านั้น แต่บางครั้งมี9เศียรหรือ19เศียร มีสีสันที่หลากหลาย ตั้งแต่สีทองอร่าม สีรุ้ง ไปจนถึงสีขาวมุก ซึ่งสะท้อนถึงตระกูลนาคทั้ง4ที่เราเคยกล่าวถึงในตอนที่ 2 การสร้างแลนด์มาร์ค อนุสาวรีย์พญานาคขนาดใหญ่ กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว เช่น รูปปั้นพญาศรีสัตตนาคราช ริมโขงที่นครพนม ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงศรัทธาเข้ากับเศรษฐกิจท้องถิ่น ศิลปะดิจิทัลและภาพยนตร์ พญานาคถูกนำมาตีความในภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และงานศิลปะดิจิทัลในรูปแบบที่ทันสมัย ซึ่งทำให้ตำนานนี้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ และขยายฐานความเชื่อไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว พิธีกร การที่ศิลปะพญานาคมีความรุ่งเรืองในยุคที่มนุษย์มีเครื่องมือในการสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ยิ่งตอกย้ำว่าพลังแห่งตำนานนั้นไม่ได้อยู่แค่ในความเชื่อทางศาสนา แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการ ท่ามกลางปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงในยุคปัจจุบัน ตำนานพญานาคได้ถูกนำมาตีความในแง่ของการรักษาสมดุลทางธรรมชาติอีกครั้ง พญานาคในฐานะเจ้าแห่งสายน้ำถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องสิ่งแวดล้อม และผู้ควบคุมภัยพิบัติ เรื่องราวการพิโรธของนาคราชจากตอนที่ 15 ถูกนำมาเตือนใจผู้คนในปัจจุบันว่า หากเรายังคงทำลายป่าและทิ้งสารพิษลงในแม่น้ำเราก็กำลังผิดสัญญากับผู้พิทักษ์ และภัยพิบัติก็จะกลับมาอีกครั้งอย่างรุนแรง นักอนุรักษ์ธรรมชาติ เสียงพูด เสียงจริงจังและมุ่งมั่น เราไม่ต้องเชื่อว่าพญานาคมีตัวตนจริง แต่เราต้องเชื่อในพลังของพญานาค นั่นคือพลังของแม่น้ำและระบบนิเวศ การที่เราเคารพและรักษาความสะอาดของแม่น้ำโขง ก็คือการถวายเครื่องบูชาที่ดีที่สุดต่อท่านพญานาคแล้ว เพราะการดูแลสิ่งแวดล้อมก็คือการทำนุบำรุงอาณาจักรบาดาลของท่าน พญานาคจึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเตือนสติที่ทรงพลังที่สุด ในยุคที่มนุษย์กำลังทำลายโลกของตนเอง พวกเขาเป็นตัวแทนของความยำเกรงต่อธรรมชาติที่คนรุ่นใหม่ได้สูญเสียไป การเดินทางของพญานาคจากปฐมกาลสู่ปัจจุบัน จึงเป็นวงจรที่วนกลับมาสู่แก่นแท้ของการเป็นผู้พิทักษ์บาดาลและโลกมนุษย์อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวของพญานาคในยุคปัจจุบันสอนเราว่าตำนานไม่ได้มีไว้เพื่อเชื่ออย่างงมงาย แต่มีไว้เพื่อนำทางชีวิต พญานาคได้มอบโอกาสให้เราได้ตีความบทบาทของพวกเขาในรูปแบบใหม่ นั่นคือเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม มีความมั่งคั่งที่มาจากการทำความดี และมีความเคารพต่อสายน้ำที่เป็นรากฐานของชีวิต ในชีวิตของเราจงเรียนรู้ที่จะมองเห็นพญานาคที่ซ่อนอยู่ในความเชื่อของผู้คน และจงใช้พลังแห่งศรัทธานี้ ในการขับเคลื่อนเราไปสู่ความดีงามและความรับผิดชอบต่อโลก เพื่อที่เราจะสมควรเป็นมนุษย์ผู้พิทักษ์ที่นาคราชได้ไว้วางใจ โปรดติดตามในตอนหน้า ชะตากรรมแห่งผู้พิทักษ์ การผูกพันกับอนาคตของโลก และการบรรลุธรรมในภพหน้า เราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมด และมองไปถึงอนาคตของพญานาคในวัฏฏะสงสาร อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมตอนที่ 17 ในครั้งถัดไปนะครับ ใกล้จะถึงบทสรุปแห่งตำนานพญานาคแล้ว สวัสดีครับ